เหนือเลยนะคะ หลายจังหวัดค่ะเข้าสู่สภาวะวิกฤตแล้วนะคะ
อืม
ไปเริ่มกันที่เชียงใหม่กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคุณสัตคุณคะพื้นที่เชียงใหม่ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าสะพานวังแกงซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนี่แหละค่ะ
อืม
เป็นทางเชื่อมระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำพูนพังถล่มสูง แล้วนะคะตอนนี้ทำให้สะพานนั้นถล่มแล้วนะคะไปดูคลิปวินาทีนี้กันค่ะ
อืม
ไปแล้ว
แต่กี้มีคนมีคนก่อน
ตรงนี้ ดูตาม ดีโอ้ทำมาอยู่ฮะเนี่ย
อ๋อ ตายแล้ว แต่กี้บัดตอนกับสะดุ้งไง
ไปแล้วครับไปแล้วหัวมาสแกง โอ้เรียบร้อยไม่ว่าดองแตะเดี๋ยวนะ โอ้ใส่ไฟด้วยนะ ใส่เลยนะ ไปแล้วครับไปแล้วครับล่มไปแล้ว
อื้อฮือ
โอ้โห คุณผู้ชมคุณสัตคุณคะ
ครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่สะพานวังสแกงซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิง ทางเชื่อมระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำพูนพังถล่มลงสู่แม่น้ำปิงเลยนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เกิดการทรุดตัวทำให้ฝ่ายปกครองต้องออกประกาศแจ้งเตือนรถบรรทุกหนักงดการสัญจรแล้วก็มีการซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้ชั่วคราวแต่หลังจากฝนตกหนักหน่วงและแม่น้ำปิงไหลหลากเข้าท่วมนะคะส่งผลให้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตอม่อของสะพานค่ะเกิดทรุดตัวหนักอีกครั้งแล้วก็พังถล่มลงสู่แม่น้ำปิงโชคดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็สร้างความตื่นตระหนกแก่ชาวบ้านในพื้นที่และก็ใกล้เคียงเป็นอย่างมาก ต่อมาค่ะทางด้านของนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เลยค่ะลงพื้นที่อำเภอจอมทองเพื่อตรวจสอบสาเหตุพบว่าสะพานขาดเป็นสามช่วงช่วงระยะทางยาวกว่าหกสิบเมตรโดยก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วสะพานจุดนี้เลยเคยถูกน้ำไหลเชี่ยวซัดทำให้สะพานขาดมาแล้วครั้งหนึ่งจึงได้ดำเนินการแก้ไขโดยการนำสะพานเหล็กมาพาดให้รถเล็กสามารถสัญจรได้และปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการซ่อมแซมปรับปรุงแต่กลับถูกมวลน้ำ ปริมาณมากไหลพัดเอาสะพานเหล็กจมไปกับสายน้ำอีกครั้งเบื้องต้นนะคะตอนนี้ก็ได้นำป้ายเตือนแล้วก็สัญญาณไฟกระพริบมาติดตั้งไว้เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางและหลังจากสถานการณ์เข้าสู่สภาวะสภาวะปกตินะคะก็จะดำเนินการของงบประมาณจากรัฐบาลเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการซ่อมแซมซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาในการซ่อมแซมประมาณหนึ่งปีค่ะ
อืมนอกเหนือจากพื้นที่อำเภอจอมทองแล้วนะครับที่เชียงใหม่อำเภอสันป่าตองอำเภอดอยหล่อระดับน้ำตอนนี้เนี่ยตามรายงานก็คือเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับยกเว้นบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ อย่างที่บ้านแม่อาวตำบลดอยหล่อที่ติดกับลำน้ำขานครับ ก็คาดการณ์กันว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติเพราะว่าตรงจุดนี้เป็นพื้นที่น้ำไหลหลากน้ำไม่ท่วมขังนะครับโดยทางผู้ว่าเชียงใหม่ก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดมีการบูรณาการนำเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงรถน้ำทำการฉีกล้างถนนเพื่อทำให้เคลียร์พื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้ถูกน้ำท่วมขังหลังจากที่ระดับน้ำลดลงไปแล้ว